วันนี้อีทลืมเอาเหรียญที่เตรียมไว้ ไป อีทก็เลยถาม เจ้าหน้าที่ว่าเจ้าหน้าที่ที่วัดเนาะ ว่ามีเหรียญจำหน่ายไหมปรากฏว่ามีค่ะอันนี้ฝีมือเด็กนักเรียนวัดบุญนะคะ เตรียมไว้ให้เราพร้อม เนี่ยค่ะ พับใส่ริบบิ้นเรียบร้อย จะมีอันใหญ่อันเล็กนะคะอันใหญ่ก็100 200แล้วแต่เนาะ นี่ แลกเสร็จแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้เพื่อจะ เอาไว้ให้นาค โปรยทานตอนขึ้นโบสถ์เนาะ นะคะ ก็ดีเหมือนกันเราไม่ต้องมาลำบากมานั่งพับ <laughs> พับเขาเรียกว่าอะไรพับ ริบบิ้นใส่ เอาเหรียญใส่ริบบิ้นแล้วก็พับเนาะอันนี้คือ พิธี เตรียมงานช่วงเช้าเนาะ จะมี ดนตรีไทยกำลังบรรเลง อันนี้หมอขวัญนาคนะคะ อันนี้ท่านกำลังเตรียม บายศรีอันนี้คือบายศรีสู่ขวัญนาค เตรียมจัดพิธีแต่เช้านะคะ อันนี้บายศรีขวัญนาคนะคะอันนี้ถ่ายบรรยากาศ ข้างๆรอบๆเอามาให้ชมกันนะคะว่า วัดที่กรุงเทพ <laughs> บวชที่กรุงเทพไม่ยุ่งยากนะคะ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
อันนี้นาคมาแล้วค่ะ นาคเข้ามาในศาลาแล้วนะคะ
ได้มีโอกาส
หน้าตาคล้ายๆกันหมดว่ะ แต่อีจำ สีของคอเนาะ นาคฟิวเขาจะใส่ของคอสีส้มนะคะ
ช่วยสั่งน้ำแข็งหน่อยครับ
นาคคาฟิวอะค่ะ อันนี้100 รูป101 รูป จำได้ไหม101 รูป101 รูป เข้าสู่ ศาลา ช่วงเช้าเนาะ
เก็บภาพความทรงจำ
เพื่อจะมาทำพิธีกรรม ในศาลานี้
ซึ่งครั้งหนึ่ง
ก่อนที่จะห่มผ้าไตร
ชนาคน้อยได้สมรส และมีสติ
จีวร
เก็บภาพไว้ดูเลย
นี่ก็จะมาทำ
ซึ่งโอกาสน้อยจะมีโอกาสแบบนี้นะโยมนะ
อะไรนะทำสู่ขวัญนาค
เขาได้บวชเรียน
ก็เดินทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะเยอะมากนะ
ได้ทดแทนค่าน้ำนม
ไม่ใช่น้อยๆนะคะ
และสิ่งที่สำคัญเขาก็ได้มาแพระธรรมวินัย
อันนี้พิธีช่วงเช้า
เพราะว่าการทำกันก็มีด้วยกันประการโยม
<laughs>
หนึ่งทำความดีให้ถึงตัว
เอาชมบรรยากาศไปก่อน
ละเว้นความชั่ว สามทำจิตใจให้ผ่องใสนะโยมนะ
เขาจะมีโรงทานด้วยนะโรงทานก็ มาหลายโรงมาก
วันนี้เขาเป็นนาค เองที่ดีตลอดไป
เดี๋ยวจะเอาโรงทานมาให้ชมนะคะ
โดย
มี
อาจารย์ณัฐสุพงศ์
คนจิตใจ
นะครับท่านพระอาจารย์พี่เลี้ยงที่แสนดี
บุญ สุนทานก็จะ
ผมนะมีความปิติมีความปลื้ม
พอมีกำลังทรัพย์ก็จะเอามา
เห็นพระอาจารย์ณัฐสุพงศ์เนี่ยท่านเป็นต้นแบบ
ทำ โรงทานหรือว่าใครจะร่วม
ของการบรรพชาสามเณรภาคดูแล
สมทบ กับ
โดยที่ท่าน
โรงทานไหนก็แล้วแต่เรานะคะ
ได้อุทิศ ตั้งแต่ติปัญญาและปัจจัย
อันนี้ก็ไม่ขัดศรัทธานะคะ
ในการที่จะจัดงานให้ประสบความสำเร็จนะครับท่านสาธุชน ผู้ปกครองที่นั่งอยู่ทางด้านหน้า
ยังเดินกันมาไม่หมด <laughs> เยอะมาก
ท่านใดยังว่างก็เรียนเชิญครับ
ทยอยกันมา
เราจะได้เริ่มทำขวัญเจ้านาคน้อย ในวัดเป็นลำดับต่อไป ก็ขอบคุณน้องแจ๋วด้วยซึ่งมาร่วมทำขวัญทุกปี
อันนี้แค่อีทเอาภาพบรรยากาศใน
ขอบคุณคุณพี่ประพันธ์เพชรรัตน์พี่สาวที่แสนดี
งานพิธี
เป็นเจ้าภาพครับ
วันนี้เป็นวันห่มผ้าไตรนะคะ
เรื่อง ไหว้ครูทุกสิ่งทุกอย่าง